ครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้นะพี่พี่พี่พูด อ่าเป็น
อ่าอ่าผมเป็นอาขาครับผม
อ๋อเผ่าอาข่านะครับ
ใช่ใช่ อาขาใช่
อันนี้จะเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรมเจ็ดชาติพันธุ์กะเหรี่ยงคอยาวโป่งกลุ่ม
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่เดินพาผมไปชมนะครับ
ครับผม เนี่ยสัญลักษณ์ของอาขา
อืม แล้วของพวกนี้ก็คือ รับ
ขายเองครับผม
รับมาหรือว่าไงฮะ
รับมาไอ้ทำเองครับผมว่านี่
อืม
เจระเผาเขาทำเอง
ครับ
หมูอยู่ไหมครับหมูหมูยังอยู่ไหมครับ แต่เข้ามาครับผม อยู่ไปทำใบทำอะไรมาหมดแล้ว
อืมครับ แล้วที่ที่อ่า
มันมีมีมีข้างบนเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยบางคนนี่ก็ต่อสายสายมันก็ออกไปข้างนอกนี่รีซอร์
อืม
อันนี้ละหู มีหน้าไม้ยิงตัวนี้ด้วย
อะไรนะหนังกระติกเลย
เนี่ยหนาสตีกันหน้าไม้ด้วย
อ๋อ
อยู่ไหมครับ
อยู่ครับ
อ๋อ ออกมาคุยแขกหน่อยหนึ่งก็ได้
มันไออ่านหนังสือพี่เพ่เอากันเลยครับ
ครับผม ครับ อันนี้เขาก็ไปเล่นน้ำตรง
อืม
เขื่อนแม่กรเนี่ยแหละ
อ๋อผมเพิ่ง เพิ่งมาจากตรงนู้น
เหรอ
ครับ
ตรงเขื่อนเนี่ยนะ
ครับ
เยอะไหมคนเนี่ย
เยอะ
เยอะวันนี้สุดท้ายมันก็เยอะเนาะ
<laughs> ยังเยอะเลย
วันสุดท้ายมันก็เยอะอยู่แล้วนะ
อืม
สวัสดีครับ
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 ลูกสาวลูกชาย
ลูกชายลูกชาย
อ๋อมีข้างบน
มาถ่ายรูปเขาคุยเขาได้อะไรไอ้
อืม พูดไทยได้ไหมครับ
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้อันนี้อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อยู่ อืม
เท่าเท่าไหร่แล้วอายุ
สี่ร้อยเจ็ด
สี่ร้อยเจ็ด
อ่ะอะไรนะ
สี่ร้อยเจ็ดสำหรับ
这这
ครับอายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ
这讲啊，不要这么爱点开我累得吵那点嘛。
เขาถามอายุเท่าไหร่
สี่สิบแปด
อ๋อสี่แปด
อ๋อสี่สิบแปด
สี่แปด
แล้วห่วงห่วงนี่คือใส่กันตลอด
เขาใส่เขาใส่ถอดไม่ได้แล้วอ่ะ เขาใส่ครับ เดี๋ยวคนนี้เขาก็ใส่
แล้วคนนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเก้า
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้า
อ่าแล้วมันมันมันนับจากห่วงได้ไหม
ได้อยู่
อ่าไอห่วงใหญ่อะแทนอายุเท่าไหร่
ก็
ใส่ตั้งแต่อายุ
เนี่ยเนี่ยโทษนะไอเนี่ยห่วงใยอย่างเงี้ย
อันนี้ก็
หรือหรือว่ามันเป็นอันเดียวกัน
มีสองสองอัน
อืม
อันนี้หนึ่งอัน
อันนี้ตังกับอายุอ่ะถ้าอายุน้อยก็ใส่น้อยอายุใหญ่ก็ใส่ไปเนี่ย
ก็คอยาว
อันนี้เขาแก่นี่ก็เพิ่มขึ้นเนี่ย
ขึ้นนิดหน่อยนี่ก็เพิ่มใส่นิดหน่อย
อืม
ตังตังอายุฮะ ตังอายุอายุใหญ่นี่ก็เพิ่มขึ้น
ไม่เบานะหนามนั้นเนี่ยเรายกดูได้
ไหน
เออตัดหลังมาบ่อยู่
ไม่เคยใส่เนี่ย
นี่ ขอข้างบนนี่นะหน้าหน้าหน้าจิ้ม
โอ้โห
ของแท้
หนัก
นัดหลังนี่นะที่น้องแบง
บางคนนี่ทั้งหมดทั้งตัวของเขาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ด้วยนี่คือประมาณสิบกว่ากิโลนี่ครับ
อืม โอ้
บางคนใส่เยอะๆเนี่ยนะ
ขอขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ได้ได้ได้ถ่ายรูปครับผม
โอเคเดี๋ยว
แล้วก็เมตาจ้ะนะ
ไปดูข้างบนต่อ
ครับไปอยู่นับดู นี่ที่มาจากไหนครับ
อ่าสุพรรณ
อ๋อ
แต่ว่าเมื่อกี้ออกมาจากไอ้ เออแม่กวง
อ๋อ ก็เมตาก็เมตาจ้ะนะ เดี๋ยวก็
พูดพูดไทยได้
นิดหน่อยฮะ
นิดหน่อย
อันนี้เขาอยู่พม่าลำบาก เขาอยู่พม่าลำบากนี่ก็ไม่มีบ้านแล้วก็
มาจากพม่า
ย้ายมาอยู่ที่เนี่ย
อืม
เขาเรียกมาหึ่งเต็งหึ่งบ้าน แค่เมตาก็ได้ ก็เมตาก็เมตาเออ
พูดพูดไทยได้ไหม
พูดไทยไม่ได้
พูดไทยไม่ได้ อันนี้ทอผ้าอะไรครับ
เราค่ะพวกกระเป๋าไปนี้
โอ้เชือก มันถูกกระเป๋าอ่ะ
อืม ทอเองเลย ผืนกี่บาท
อ่าครับ
ว่าอย่างผ้าผืนละกี่บาท
นี่สองร้อย
อืม
ขายให้ฝรั่งเนี่ยสองร้อยขายคนไทยเนี่ยร้อยห้าสิบอันนี้คนถอยคนถอยเองครับ
อืม เป็นเป็นฝ้ายหรือว่าเป็นอะไร
ใช่อืม
ก็
ครับเดี๋ยวไปซื้อเนี่ยก็คง มาขายเองเนี่ยทอยเองเนี่ย
ไม่พูดไทยได้
นี่หน่อยก็ได้นิดหน่อย เนี่ยอันนี้ไปคอทอนะคอทอ
อืมอ๋อถอด
คอใส่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ใส่อย่างเงี้ย
อืม
ไปมูมูเข้ามูเข้ามา
แล้วเหตุผลที่ที่ต้องถอดเพราะ หรือว่าเราแบบทำพิธีขอถอด
อันนี้ ไม่ไม่ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องอะไร
อันนี้ก็ถอธรรมดาก็ใส่
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพูดไทยได้
อืมตอนนี้นะ
นิดหน่อย
อันนี้เป็นเท้าหนึ่ง แค่กับเมียจำแค่ อันนี้เป็นเกียวหูใหญ่ไม่มีคอ
อืมสวัสดีครับ
นี่ก็นี่ก็หูใหญ่เนี่ย หูระเบิด
อ๋อหุ่นระเบิด
ครับ
แล้วไอ้ไอ้ตรงที่ ที่ที่ขานั้นใส่ไว้ทำไม
เออที่ขานี่ก็ใส่อยู่ครับที่หูเนี่ยนี่มีคอนี่แบบ
ใส่ใส่เพื่ออะไรครับตรงขา
ก็ ไปทำชาติมาก่อนเนี่ยก็ไปทำชาติอย่างเงี้ย อันนี้ครับ
ทำอะไรนะ
พออยู่มาก่อนเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยตลอด พออยู่พม่าเนี่ยก็บ้างเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ย ก็ใส่ตลอด ไปทำชาติ
อืม
อ๋ออันนี้คนนี้เขาไปเขาแก่ เขาแก่แม่เท่านี่เขาเป็นอย่างนี้หรอ
อันนี้ โอ้
มีที่ขามีที่คอเนี่ย
นี่
อันนี้มีแปดกิโล ใส่นี่
อันนี้แสดงว่าแม่เฒ่ามีตังค์ดิเนี่ย
ก็อันนี้ไม่เกี่ยวไม่ตาก็พอใส่ได้อีกครับ
เนี่ย อืม
อันนี้ไปเขาแก่แล้วเขาสาวๆเนี่ยเขาไม่กล้าใส่
ครับ
<laughs> แต่เขาแก่เนี่ยเขายาวนี่ก็ไปแล้ว
แม่แม่เฒ่ายืนยืนเฉอะยืนไหน
นอกถือจะ
อ๋อ อ๋อ นี่ ใส่ที่ขาด้วยนะครับ
อืม
อายุแม่เฒ่า
อายุเนี่ยหกสิบกว่าแล้วครับ
โอ้หกสิบกว่าแล้ว
หกสิบหก
หกสิบกว่าแล้ว
ยังยังดูแข็งแรงอยู่เลยเนาะ
มาประเทศไทยนี่หลายที่อยู่อันนี้ไม่มีมีแบบคนได้ไหม
อืม
คนแก่ อันนี้มาจากกับพม่าอยู่พม่าไม่ได้
เออแล้วทำไม
อืม ไปหาพม่า
ไม่ไม่มีกระเหรี่ยงคอยาวผู้ชาย
โอ้ผู้ชายนี่ไม่ไม่ใส่
ไม่ให้ใส่
ทำงานครับพี่
อ๋อ
ไปทำงานกันนอก
ก็เลยว่าเห็นเห็นแต่ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิงก็อยู่
พูดไทยได้ไหมครับ
นิดหน่อย
ไม่ <laughs> อายุเท่าไหร่
อันนี้สิบหกนะ
อืมแต่ก็ใส่ตรงตรงขาแล้ว
ครับ อันนี้ก็ใส่นิดหน่อยอยู่ อันนี้ก็คอเนี่ยก็ก็ใส่มีด
แล้วไอ้อย่างอย่างพวกเนี้ยคือไปรับเข้ามา
ครับอันนี้คนไทยเองครับ อันนี้คนไทยเอง
อ่าถ้าถ้าเป็นเนี้ยอายันทำเองแต่ถ้าอย่างพวกนี้
ครับอันนี้อันนี้ซื้อมาครับ
อ๋อไปซื้อมา
อันนี้ซื้อ
ไปซื้อใน
ในกาหลวงครับ
อ๋อกาดหลวง
เนี่ยเขาถอดเชือกเนี่ย
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรนะ
นี่เขาถอดเชือกเชือกผ้า
ถอดอ๋อถอดเสื้อ
อันนี้พูดภาษาไทยได้ อันนี้มานาน
อืม อายุเท่าไรแล้วครับเนี่ย
สามสิบสองค่ะ
สามสิบสองชื่ออะไรครับ
ชื่อมุกุ
อะไรนะ
มุกุ
มุกุ
มุกปุแปลว่า สาวสวย อันนี้ทำเสื้อครับ
ใช่ค่ะทำ
เป็นเป็นเสื้อแบบไหนแบบที่ใส่เหรอ
แบบตัวนู้นค่ะ
อันนี้ข้อข้อถอดเอง
อ๋อ ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อย ใช้เวลากี่วัน
ประมาณสองนาที
โอ้
ต้องใช้เวลานาน
ถ้าห้าร้อยนี่ ถ้าเทียบระยะเวลาที่ทำ
ใช่
ถือว่าไม่แพง
มันมันมัน
ว่าต้นทุนก็น่าจะหลายบาทอยู่มั้ง
ใช่มันหลายบาทต้องซื้อไปเยอะ
อืม นี่พูดไทยได้ไหม
เอออันนี้ก็ได้นิดหน่อย อันนี้
พูดพูดไทยได้
โอ้โอ้เนี่ยกระเป๋าอ่ะ
นิดหน่อยค่ะ
อื
ฉีกกระเป๋า
ม ชื่ออะไรครับ
หมูดัง
อะไรนะ
มันมันดังค่ะ
ฮะ
หมูดัง
หมูดังหมูดัง
หมูดัง
มูดะ แปลว่า
หมูดัง
สาวสวย
กระดัง
แปลว่าสาวสวย เดี๋ยวเอาไว้มาเที่ยวใหม่อันนี้ไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้เตรียมตั้งใจมา
<laughs>
อืม
ลมปิว กินได้นะ ลมอยู่เมื่อเช้า อุ้ย